สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ตอนนี้ก็เป็นตอนที่สอง ซึ่งเป็นตอนจบ แล้วจะกลายร่างจากงูใหญ่เป็นร่างมนุษย์ไปในทันที แน่แล้วพญางูผู้นำทาง จะต้องเป็นเจ้าของรอยเท้ามนุษย์เปียกน้ำ ท่านจึงออกเดินสะกดรอยนั้นไป แต่เพื่อป้องกันการหลงทางในตอนขากลับ ท่านจึงได้เก็บเอาก้อนหินมาวางไว้เป็นเครื่องหมาย เดินไปได้ไม่ไกล ก็เห็นคูหาถ้ำอันกว้างใหญ่ไพศาล เพดานถ้ำอยู่สูงลิ่วเป็นรูปโค้ง คล้ายท้องฟ้าจำลอง แสงสว่างรุ่งเรืองสดใส คล้ายอาบด้วยละอองสีทอง ทำให้จีวรย้อมฝาดของท่านกลายเป็นสีทองเข้ม ไกลออกไปสุดสายตา เป็นแสงสว่างสีชมพูอ่อนสลัวสลัว มองมัวมองไม่ทะลุ ภายในคูหาถ้ำแห่งนี้มีพระมหาเจดีย์องค์ใหญ่ สูงลิบลิ่ว เป็นทองคำทั้งแท่งสุกปลั่งอาราม ชวนให้ตะลึงลาน รอบๆองค์พระมหาเจดีย์ทองคำ มีพระพุทธรูปทองคำตั้งเรียงรายไว้เป็นชั้นๆ มากมายสุดคณานับ แต่ละชั้นทำด้วยหินผลึกสลักลายทองคำ ลวดลายละเอียดยิบ กระถางธูปและเชิงเทียน ตั้งเรียงราย ตัวกระถางเป็นสีมรกตจางใส โตขนาดช่วงแขนโอบ ภายในกระถางบรรจุด้วยทรายทองคำ สำหรับปักธูปจุดส่งควันกลุ่นมีกลิ่นหอมตลบอบอวน ชื่นใจเชิงเทียนเป็นมณีแดง เทียนที่จุดมีทั้งเทียนขาวเหลืองและแดง ถัดออกไปเป็นกำแพงแก้วล้อมรอบพระมหาเจดีย์ กำแพงแก้วฝังด้วยเพชรเม็ดใหญ่ๆ ตามลวดลายกนก ส่องแสงวิบวับเป็นประกาย ดุจดวงดาวนับหมื่นนับแสนดวงมาประดับไว้ณที่นั้น นอกกำแพงแก้วออกไปเป็นมหาวิหารคดและพระอุโบสถ สร้างด้วยหินอ่อนสีขาว ประดับลวดลายด้วยเส้นลายทองคำฝังแก้ว7ประการ งามรุ่งเรืองวิจิตรพิสดารน่ามหัศจรรย์ หลวงปู่ไม่ได้ฝันไปนะ ไม่ได้เข้าฌานถอดกายทิพย์ไป แต่ไปด้วยร่างกายแก่เฒ่าของปู่นี่แหละ หลวงปู่ยังเข้าไปโอบกอดพระมหาเจดีย์ทองคำเลย เป็นทองคำจริงๆ เนื้อแน่นหนาทึบ เย็นเหมือนน้ำ หลวงปู่ดูละเอียดหมด ยังได้จุดธูปเทียนในภาชนะแก้วทองสักการะเลย หลวงปู่คำคะนิงกล่าว ยืนยันเป็นถ้อยคำแข็งขัน หลวงปู่พบพระสงฆ์องค์เจ้าหรือเปล่าครับ ข้าพเจ้าถาม ไม่มีพระเณรเงียบมาก เงียบจนกระทั่งหลวงปู่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังตึกตึก เที่ยวเดินดูหมดไม่มีพระเณรเลยสักองค์จริงๆ กุฏิหินอ่อนสีขาวหลังคาเป็นแก้ว ประพาน ปลูกไว้เรียงรายหลายสิบหลังปิดประตูหน้าต่างเงียบ คล้ายเป็นวัดร้างหลวงปู่กล่าว วัดนี้ไปอยู่ในถ้ำได้อย่างไรครับ มีผู้สร้างขึ้นไว้ไม่ใช่มนุษย์บนโลกสร้าง แต่เป็นมนุษย์นาคสร้าง มนุษย์นาคก็พญานาคนั่นแหละ ที่นี่เป็นเมืองบาดาลของพวกพญานาค พวกเขานับถือพระพุทธศาสนาเหมือนกัน พญานาคเป็นสิ่งมีชีวิตเร้นลับเป็นกึ่งสัตว์เดรัจฉาน และกึ่งเทพเจ้า มีมหิทธานุภาพมากสามารถจำแลงกายเป็นชายหนุ่มและหญิงสาวสวยงามได้ ชอบทำบุญสร้างกุศลในพุทธศาสนา ในคัมภีร์มหาวรรคกล่าวว่าพญานาคตนหนึ่ง มีศรัทธาที่จะบวชในพระพุทธศาสนา จึงเนรมิตบิดเบือนกายเป็นมนุษย์แล้วได้บวชเป็นพระภิกษุสมความปรารถนา ครั้นอยู่นานมาพระคุณเจ้าท่านประมาทเผลอตัว รูปนิมิตก็กลับกลายเป็นพญานาคอย่างเดิม สมเด็จพระพุทธองค์ทรงทราบ จึงมีพระพุทธฎีกาโปรดประทานนามชื่อว่าสัตว์เดรัจฉาน มีชาติอันต่ำช้าแล้ว ยังห้ามมิให้บวช ในพระพุทธศาสนา ความในมหาวรรคมีเพียงแค่นี้แต่ต่อมา ท่านพระอรรถกถาจารย์บางท่าน ได้เขียนอธิบายขยายความไว้ว่า พญานาคที่ปลอมเป็นมนุษย์และบวชเป็นพระนั้น ได้กราบวิงวอนพระพุทธองค์ ขอให้ผู้ที่จะบวชต่อไปใช้คำว่านาคในเวลาบวชเถิด ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงยินยอมตามคำขอร้องนั้น หลวงปู่ว่าเป็นไปได้ที่พวกพญานาคสร้างวัดทองคำประดับด้วยแก้วมณีอันมีค่าไว้สักการะบูชา เพื่อเป็นเครื่องรำลึกถึงพระรัตนตรัย หลวงปู่ทำไมไม่อยู่จำพรรษาที่นั่นล่ะครับ อยู่ไม่ได้ เพราะหลวงปู่แค่ขออนุญาตเขาเข้าไปดูชม ให้เป็นบุญหูบุญตาเท่านั้น นอกจากวัดที่หลวงปู่เห็นแล้วมีอะไรอีกครับ หลวงปู่เดินดูบริเวณวัดจนทั่วแล้ว ก็เลยไปทางสระใหญ่ มีดอกบัวสีต่างๆขึ้นเต็ม ดอกบัวส่งกลิ่นหอมชื่นใจมาก มีสนามหญ้าสีเขียวตัดเรียบมีสวนดอกไม้ กว้างสุดสายตา แล้วก็มีทางเดินปูลาดด้วยแผ่นแก้วสีขาวมนๆ สองข้างทางเป็นต้นไม้ ทั้งดอกทั้งใบสีแปลกๆลูกผลยัวเยียเลย ก็เลยเดินเข้าไปตามทางนี้ รู้สึกว่ากลิ่นหอมของดอกไม้จะรุนแรงเพิ่มยิ่งขึ้น หอมจนฉุนกึกขึ้นจมูกเลย หลวงปู่รู้สึกวิงเวียน ก็พอดีเดินเข้าไปถึงเบื้องผาแห่งหนึ่ง มีขั้นบันไดหินทอดขึ้นไป สูงประมาณ2 วา พบคนผู้หนึ่งนั่งอยู่เป็นพระฤาษีดาบสผมยาว พระฤาษีหรือครับ เป็นคนนี่ละแก่เฒ่าแล้ว ผมขาวยาวหนวดเครายาวถึงเอวนั่งพิงหมอนขวานใบใหญ่ อยู่ใต้เงื้อมผาอาสนะที่นั่งเป็นเบาะปูลาด หลวงปู่ก็นั่งลงยกมือไหว้ ส่วนตาแก่คนนั้นร้องห้ามหลวงปู่ไว้แกบอกว่า ข้าเจ้าไม่ใช่พระอย่าไหว้ข้าเจ้าให้เป็นบาปเลย ข้าเจ้าเป็นตาปโสหรือดาบสฤาษี ดาบสฤาษีเป็นพญานาคแปลงกายหรือครับไม่ใช่ ท่านบอกว่าท่านบวชเป็นพระฤาษีดาบสมาได้ 3,000 ปีแล้ว บำเพ็ญศีลเจริญภาวนาอยู่แก่งลี่ผี เป็นไปได้หรือครับที่คนเราจะมีอายุถึง 3,000 ปี พวกฤาษีดาบสที่บำเพ็ญพรตเจริญภาวนา ในพระธรรมจนบรรลุอภิญญาสมาบัติขั้นสูง พวกท่านยังมีอำนาจสามารถยืดอายุเวลาให้ยืนนานออกไปได้ นับเป็นพันๆปี อันนี้หลวงปู่เชื่อว่าเป็นความจริงมันเป็นวิชาลึกลับ แก่งลี่ผี แก่งลี่ผีนี่อยู่ที่ไหนครับ แก่งลี่ผีอยู่ในแม่น้ำโขงเบื้องทิศใต้นครจำปาสักลงไป แม่น้ำโขงแถวๆนั้นมีเกาะแก่งมากมายนับร้อยๆเกาะ และมีภูเขาลูกหนึ่งขวางกั้นแม่น้ำโขงอยู่ แม่น้ำโขงไหลข้ามเขาไป กลายเป็นน้ำตกลงไป ชาวบ้านเรียกว่าลี่ผีหมายถึงที่ดักปลาของภูตผี ท่อนซุงขนาดใหญ่ๆหลายคนโอบถ้าตกลงไปในแก่งลี่ผี จะแหลกละเอียดหมด เรือแพผ่านเข้าไปไม่ได้เป็นวังน้ำวน แก่งน้ำตกมฤตยูแล้วยังมีอุโมงค์ใต้น้ำ ใต้น้ำโขงไหลลอดภูเขาด้วยหลายอุโมงค์ ภูเขาลูกนี้ลึกลับอาถรรพ์เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ พวกฤาษีชีไพรตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ชอบไปบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นั่น เพราะเงียบสงบคนไปรบกวนไม่ได้ ดาบสฤาษีตนนี้มาทำไมที่นี่ครับ หลวงปู่ถามดูแล้วท่านเล่าให้ฟังว่าพวกบังบทนิมนต์ท่าน มาเทศนาธรรม พวกบังบทคืออะไรครับ หมายถึงพวกลับแลหรือพวกมีสภาวะเป็นทิพย์อย่างพวกพญานาคนี้ก็ถือว่าเป็นพวกลับแลพวกหนึ่งได้เหมือนกัน เพราะมีสภาวะทิพย์ พระฤาษีดาบสบอกว่า ท่านมาเทศนาธรรมอบรมชาวลับแลได้3 วันแล้ว ต่อจากนั้นก็จะเดินทางไปบำเพ็ญเพียรอยู่ภูจอมทองฝั่งลาว หลวงปู่ถามว่าแล้วพวกชาวเมืองลับแลไปไหนหมด ทำไมไม่เห็นสักคนเดียวท่านตอบว่าพวกชาวลับแลไม่อยากแสดงตัวให้เห็น หลวงปู่เลยบอกท่านว่า จะเข้าไปเที่ยวดูชม ข้างในต่อไป แต่ท่านได้ห้ามไว้ ทำไมพระฤาษีถึงห้ามไว้ล่ะครับ พระฤาษีท่านบอกว่า ข้างในเป็นเวียงวังของพญานาคเป็นเขตอาถรรพ์ หากมนุษย์เข้าไปแล้วจะต้องอยู่ที่นั่นเลยกลับออกมาอีกไม่ได้ ถ้ากลับออกมาต้องตาย มนุษย์ที่จะเข้าไปได้ต้องเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ มีวิชาอาคมได้ฌานสมาบัติ ถึงจะมีอำนาจต้านทานพิษร้ายแรงของพญานาคได้ แต่เมื่อเข้าไปแล้วต้องจำพรรษาอยู่ในเวียงวังพญานาคตลอดไป จะออกมาไม่ได้ ทำไมถึงกลับออกมาไม่ได้ล่ะครับ มันเป็นกฎลึกลับของบ้านเมืองบาดาลเป็นอย่างนั้น อย่างพระฤาษีดาบสท่านมาจากแก่งลี่ผี ท่านก็ยับยั้งอยู่แค่เขตวัดมหาเจดีย์ทองคำนี้เอง ไม่เข้าไปในเขตเวียงวังของพญานาค ถ้าเข้าไปแล้วท่านว่าต้องอยู่เป็นสมภารเจ้าวัดในเมืองบาดาลตลอดไป กลับออกมาอีกไม่ได้ ดังนั้นพวกพญานาคจึงออกจากเวียงวังชั้นใน มาฟังธรรมเทศนาของท่านที่ข้างนอกแห่งนี้ แล้วหลวงปู่ไปไหนครับ พระฤาษีดาบสท่านบอกให้หลวงปู่กลับท่านว่าหลวงปู่มา3 วันแล้วอย่าอยู่นานกว่านี้เลยไม่ดี อาจจะแพ้พิษของพวกพญานาคได้ เพราะในอาณาเขตใต้พิภพเมืองบาดาลนี้พวกพญานาคจะคายพิษอันตรายไว้ทั่วไปในอากาศที่เป็นพิษ กับมนุษย์และสัตว์ทั่วไป หลวงปู่ได้รับคำเตือนเช่นนั้นก็เลยกลับออกมา กลับออกมายังไงครับ กลับออกมาทางเก่า พอข้ามแม่น้ำที่หลวงปู่ทำเครื่องหมายที่กองหินไว้ ก็พบพญางูใหญ่ตัวนั้นอีกแปลกแท้ๆเขามารออยู่แล้วคล้ายรู้ว่าหลวงปู่จะกลับ พญางูตัวนั้นนำทางอีกใช่ไหมครับ ขากลับนี่เขาเลยนำหน้าพากลับทางลัดที่เป็นอุโมงค์มีขั้นบันไดหิน สูงชันมาก สองข้างอุโมงค์มีแสงสว่างคล้ายแก้วระยิบระยับแล้วมีกลิ่นหอม คล้ายดอกพิกุล หลวงปู่รู้สึกว่ามาประเดี๋ยวเดียวก็ถึงแล้วได้ราวสักครึ่งชั่วโมงกระมัง กลับมาถึงไหนครับ ก็กลับมาถึงถ้ำมืดนั่นแหละ หลวงปู่ไม่ได้ฝันไปแน่นะครับ จะฝันอะไรก็หลวงปู่เดินไปนี่แหละ หลวงปู่ได้ไปเห็นมาจริงๆก็เล่าให้พระสงฆ์องค์เจ้าได้กันฟัง รู้กันหมด อาจารย์คำดี คืออย่างนี้หลวงปู่ลืมเล่าให้ฟังตอนแรก ทีแรกนั้นตอนจะได้ไปถ้ำมืดพอค้นหาถ้ำเมืองพญานาคใต้บาดาล ท่านอาจารย์คำดีบ้านแก่งยาง พาพวกชาวบ้านจากจังหวัดศรีสะเกษมาไหว้หลวงปู่ มากันเต็ม2 คันรถเลย พวกอาจารย์คำดี อยากจะได้พระเครื่องของโบราณในถ้ำมืดไปบูชา แล้วก็มีพวกฆราวาสที่มาด้วยเป็นนักวิชาอาคม เก่งไสยศาสตร์ เขาอยากค้นหาเหล็กไหลในถ้ำมืดด้วย ทีนี้ก็อยากจะให้หลวงปู่พาไปถ้ำมืด ลำพังพวกพระพวกโยมที่มาจากศรีสะเกษกลัวจะแพ้ภัยตัวเอง เป็นอันตราย เพราะข่าวร่ำลือว่าถ้ำมืดศักดิ์สิทธิ์เฮี้ยนหลาย เป็นเมืองลับแลมีงูใหญ่ตัวเท่าต้นตาลให้คนเห็นอยู่บ่อยๆ พวกเขาหวังพึ่งหลวงปู่ในเรื่องนี้ ว่าคงจะช่วยคุ้มครองให้เขาได้ หลวงปู่ไม่อยากขัดศรัทธาก็เลยไป เพราะได้ตั้งใจไว้อยู่แล้วเหมือนกัน อยากจะไปพิสูจน์ความจริงเรื่องถ้ำมืดนี้ พวกที่ไปด้วยทำไมไม่เข้าไปเที่ยวเมืองพญานาคกับหลวงปู่ล่ะครับ เขากลัวกันไม่กล้าเข้าไป กับหลวงปู่นะสิ พวกเขาทำพิธีเซ่นสรวงสักการะเจ้าเขาเจ้าถ้ำกัน อ้อนวอนขอพระเครื่องพระบูชาของโบราณและขอเหล็กไหลด้วย หลวงปู่ไม่ยุ่งด้วยกับพิธีของเขา หลวงปู่ใช้สมาธิอธิษฐานธรรมตรวจสอบที่นี่ พวกเขาเกิดกลัวกันขึ้นมา เพราะมีนิมิตอะไรบางอย่างในพิธีของเขา รู้สึกว่าเขาจะพบนิมิตเป็นงูใหญ่น่ากลัวมาก พอหลวงปู่จะเข้าถ้ำลึกพวกเขาไม่ยอมเข้าไปด้วย หลวงปู่ก็ฉุดแขนพระอาจารย์คำดี จะให้มุดเข้ารูถ้ำไปด้วยกัน พระอาจารย์คำดีกลัวมากไม่ยอมเข้าท่าเดียว บอกว่าจะคอยอยู่ข้างนอกถ้ำมืด เมื่อพวกเขากลัวกัน ไม่ยอมเข้าไปด้วย หลวงปู่ก็ไล่ให้พระอาจารย์คำดี พาญาติโยมทั้งหมดหนีไปให้ห่างไกล อย่าอยู่ใกล้ถ้ำมืดเป็นอันขาด เพราะหากมีอะไรออกมาแปลกๆ เช่นพญางูใหญ่ออกมา จะทำให้พวกเขาตกใจกลัว อาจพากันวิ่งหนีด้วยความเสียขวัญ ตกเหวตกหน้าผาตายกันหมด พวกเขาก็เชื่อ พากันรีบหนีออกจากถ้ำมืด ไปคอยหลวงปู่อยู่ตั้งไกล 3 วันให้หลัง เมื่อหลวงปู่กลับออกมา พวกเขาก็ยังคอยอยู่ หลวงปู่ไม่ได้อะไรออกมาฝากพวกพระอาจารย์คำดีบ้างหรือครับ อย่างเช่นพระเครื่องของโบราณ ไม่มี หลวงปู่ไม่เห็นมีพระเครื่องที่เขาอยากได้กัน อีกอย่างไม่กล้าหยิบเอาอะไรออกมา เพราะได้บอกเจ้าถ้ำเจ้าเขาแล้วว่าไม่ต้องการอะไร อยากจะเข้าไปดูชมเพื่อเป็นวาสนาบุญหูบุญตาเท่านั้น เหล็กไหลมีไหมครับ หลวงปู่ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ เหล็กไหลเป็นของมีจริงไหมครับ เป็นธาตุอย่างหนึ่งมีจริง หลวงปู่เคยพบในถ้ำบ่อยๆ เหล็กไหลเป็นของลึกลับศักดิ์สิทธิ์ มีพวกยักษ์รักษา ยักษ์นี้เป็นเทวดาพวกหนึ่งมีฤทธิ์มาก หลวงปู่เป็นพระไม่อยากได้ เพราะไม่รู้จะเอาไปทำไม บางทีหลวงปู่นั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ในถ้ำ พวกยักษ์เขาก็ลองใจให้เหล็กไหลหล่นลงมาใส่ในบาตรดังป๊อก หลวงปู่หยิบดู พอรู้ว่าเป็นเหล็กไหลก็พูดดังๆ บอกกล่าวว่า เอากลับคืนไปเถอะ ไม่อยากได้ เพราะเหล็กไหลหรือสิ่งกายสิทธิ์ใดๆ ไม่สามารถทำให้พ้นทุกข์ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ พวกยักษ์เขาก็เอาเหล็กไหลกลับคืนไป รู้สึกเขาพอใจมากอนุโมทนาสาธุการกันในปฏิปทาของหลวงปู่ ที่แน่วแน่มั่นคงในพระธรรมไม่เกิดกิเลสความอยากได้ในสิ่งอื่นใด นอกจากพระธรรมอย่างเดียว เรื่องเหล็กไหลนี่แล้วแต่วาสนาบารมี ถ้าใครมีวาสนาบารมีก็ได้เอาง่ายๆ พวกที่ใช้วิชาอาคมแก่กล้าไปตัดเอาเหล็กไหลมาได้ ส่วนมากมักจะแพ้ภัยตัวเองในภายหลัง ถ้าเหล็กไหลไม่หนีกลับ ก็อาจมีอันพบกับความเสื่อมทรามวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งจนได้ หลวงปู่คำคะนิงเพิ่งอยู่ในระยะพักฟื้น หลังป่วยหนักท่านจึงไม่สามารถพาคณะของเรา ไปพิสูจน์เมืองพญานาคที่ถ้ำมืดได้แต่ท่านได้รับปากว่า เมื่อร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วหากคณะของเรา ไปนมัสการท่านอีกท่านจะพาไปพิสูจน์เมืองบาดาลของพญานาคให้เห็นจริงเห็นจัง ปัญหามีอยู่ว่าคณะของเราจะมีจิตใจกล้าหาญกล้าเสี่ยงความตาย ลงไปในพิภพบาดาลกับท่านหรือไม่เท่านั้น เพราะการลงไป จะต้องเผชิญกับอากาศที่ไม่มีสำหรับหายใจ ต้องย่ำวนเวียนอยู่ในถ้ำเป็นเวลาหลายวัน ไม่มีกำหนดอาจหลงทางอดอาหารตาย ประการสำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีศีลบริสุทธิ์ และได้สมาธิจิตอยู่ในขั้นควบคุมจิตประคองจิตรักษาจิตได้ ถ้าขาดสมาธิก็ขาดกำลังใจอาจตกใจหวาดกลัวจนเสียสติ กลายเป็นบ้าเอาได้ง่ายๆ เพราะการเข้าไปอยู่ในถ้ำลึกลับใต้พื้นพิภพเช่นนั้น เป็นความเงียบสงัดเหมือนเราท่านเข้าไปนั่งอยู่ในอุโมงค์เก็บศพ ประดุจหนึ่งเราท่านเป็นคนตายแล้วร่างกายไม่สามารถจะเป็นเครื่องป้องกันภัยอันตรายใดๆได้เลย ถึงมีอาวุธปืนทันสมัย ก็ไม่แน่ว่าจะป้องกันอันตรายได้ เพราะในถ้ำลึกลับอาถรรพ์เช่นนั้นจะมีภัยอันตรายอะไรบ้าง เราไม่มีทางล่วงรู้ได้เลยอาวุธเครื่องป้องกันอันตราย มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือจิตที่บริสุทธิ์ มีเมตตาไม่ปรารถนาเบียดเบียนสัมสัตว์ใดๆ ให้เดือดร้อนลำบาก จะต้องแผ่เมตตาอยู่ตลอดเวลามีกำลังสมาธิจิตที่เข้มแข็ง ควบคุมตนเองได้ พร้อมที่จะตายได้ตลอดเวลาหากเป็นคราวเคราะห์กรรมส่งผล แต่ถ้ายังไม่ถึงคราวเคราะห์กรรม พระธรรมประจำใจที่เราปฏิบัติอยู่ ย่อมคุ้มครองป้องกันพยันตรายให้เอง หลวงปู่คำคะนิงเคยเผชิญหน้ากับเสือช้าง และสัตว์ป่าดุร้ายมามากต่อมาก สัตว์เหล่านี้จะหลีกหนีไปไม่คุกคามข่มขู่แต่อย่างใด แต่มีอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นที่ถูกเสือคุกคาม ทำร้ายเอาถึงกับเลือดตกยางออก แต่ท่านถือว่าเป็นกรรมเก่าที่จะต้องรับเอาไว้ ท่านจึงไม่ถือสาเคืองขุนเสือตัวนั้น ท่านเล่าว่าอาตมาจำพรรษาอยู่หลายถ้ำจนจำไม่ไหว มันมากถ้ำด้วยกัน เช่น ภูอีด่าง ภูค้อง ภูผาหมอน เวินบึก คันไฮ นาเริน คำมะไล ลานหมอขาง แดนเสือ ดงช้างอาตมาเคยอยู่มาแล้วทั้งนั้น วันที่จะมีเรื่องนั้นอาตมาธุดงค์มาจากภูปัง วันนั้นเป็นเวลากลางวัน อาตมานั่งพักอยู่กลางลานดินในป่าโปร่ง ได้ยินเสียงเสือโคร่งมันร้องคำรามดังกระหึ่ม อาตมาก็แปลกใจ ที่เสือมันออกหากินในป่าโปร่ง ซึ่งแถวนั้นไม่มีสัตว์ป่าพอที่จะให้มันล่า เพราะอยู่ใกล้หมู่บ้านคน อาตมาก็เหลียวมองไปทางเสียงมันร้อง มันเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ ยาวประมาณ9 ศอก ตัวมันอ้วนกลมใหญ่ ไม่ใช่เสือผอม แสดงว่ามันเป็นเสือดุร้ายและหากินเก่ง พอเห็นอาตมาเหลียวมองไปสบตามันพอดี เสือตัวนั้นก็หมอบลงทันที อาตมาก็หันหน้าไปเผชิญกับมัน แต่อาตมาก็หลีตาลงคอยดูซิว่า มันจะทำอย่างไร ขณะเดียวกันอาตมาก็เจริญภาวนาพุทโธนั่นแหละ พอเห็นอาตมา นั่งหลับตาลง มันก็เดินเข้ามาส่งเสียงขู่คำรามดังหึมหึม อาตมาก็หลีตาดูในใจนั้นไม่ได้นึกกลัวเลย เป็นแต่เพียงสงสัยว่าเสือตัวนี้ มันจะเอายังไงกับอาตมา อาตมาก็ยังเจริญภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆเป็นปกติ เพราะคำภาวนาว่าพุทโธนี้เป็นพระคาถา ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เป็นคาถารวบยอด คือพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ย่อลงแล้วมารวมอยู่ที่พุทโธตัวเดียวเท่านั้น เสือสางคางแดงภูตผีปีศาจ และสัตว์ร้ายทุกชนิดในป่ากลัวพระพุทโธอย่างที่สุด เสือโคร่งใหญ่ตัวนั้นพอมันเข้ามาใกล้มันก็หยุดยืนจังก้าอยู่ตรงหน้า พออาตมาลืมตาขึ้นเผชิญหน้ามันจ้องในตามันอย่างเต็มที่ มันก็รีบหมอบลงทันที อาตมาก็นึกขำอยู่ในใจ จึงหลีตาลงอีกแอบดูมัน พอมันเห็นอาตมาหลับตาลง มันก็เดินอ้อมร่างอาตมารอบหนึ่งพร้อมกับส่งเสียงร้องขู่คำรามอยู่เรื่อยๆ แล้วมันก็หยุดลงใช้หางแหย่มาที่เอวข้างซ้ายของอาตมา มันทำขยุกขยิกคล้ายคนเอามือมาจี้สีข้างอย่างนั้นแหละ อาตมาก็จักจี้จนเกือบจะหัวเราะออกมาแต่ก็ข่มใจ ยั้งปากไว้ได้ทัน เสือตัวนี้มันเล่นพิเรนแท้ๆอาตมาก็พยายามวางเฉย กำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ ดูมันไปไม่อยากจะใช้กระแสจิตบังคับให้มันอยู่ในอำนาจของเรา ปล่อยมันทำไปตามสบายว่างั้นเถอะ มันก็ได้ใจใหญ่ เดินอ้อมเอาหางมาแย่เอวด้านขวาอีก เมื่อเห็นอาตมานั่งนิ่งเฉยเป็นขอนไม้เช่นนั้น มันก็เดินอ้อมมาหยุดตรงหน้าอาตมาแล้วส่งเสียงคำรามดังลั่น สนั่นปานแก้วหูจะแตกคล้ายมันจะโกรธนั่นแหละ ที่เอาชนะตบะของอาตมาไม่ได้ มันเลยหันหลังให้เอาตีนหลังทั้งสองข้าง ตะกุยดินตะกุยก้อนหินใส่อาตมา ก้อนหินขนาดเขื่องก้อนหนึ่ง ได้กระเด็นมาถูกหัวคิ้วของอาตมาแตกเลือดไหลออกมาอาบหน้าแดงฉานเลยทีเดียว แล้วเสือตัวนั้นก็กระโดดเข้าป่าหนีไป อาตมาเจ็บปวดมาก แผลรู้สึกว่าจะลึกถึงกระดูก แต่อาตมาก็ไม่ได้นึกโกรธเคืองมันแต่อย่างใด ถือว่ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรติดตามมาทวงหนี้กรรม ซึ่งอาตมาก็ต้องยอมรับเอาไว้ และแผ่เมตตาจิตส่งไปให้มันอโหสิกรรมให้มัน ขอให้หมดกรรมเวรกันเพียงแค่นี้ในชาตินี้ อาตมาไม่คัดเลือด นั่งอยู่อย่างนั้นปล่อยให้เลือดมันหยุดไหลไปเอง แล้วจึงไปล้างหน้า ในขณะที่เสือยังส่งเสียงขู่คำรามใช้หางแหย่สีข้างจักจี้อยู่นั้น ถ้าหากหลวงปู่คำคะนิงทนไม่ไหว ส่งเสียงหัวเราะออกมาหรือเขยื้อนเคลื่อนไหวกาย เสือจะทำประการใด หลวงปู่คำคะนิงให้คำตอบว่าถ้าเราแสดงอาการหวาดกลัวหรือจักจี้เคลื่อนไหวกาย ส่งเสียงหัวเราะออกมา จะถูกเสือโผนเข้าตะครุบขบกัดกินทันที สัญชาตญาณของเสือจะเป็นเช่นนั้น เพราะมันคิดว่าคนจะต่อสู้ทำอันตรายมัน แต่ตามปกตินั้น แม้แต่คนนอนหลับอยู่ในป่า เมื่อเสือมันพบเข้ามันก็จะขบกัดลากเอาไปกินก็เคยมี ในกรณีของอาตมานั่งนิ่งๆไม่ไหวติง ไม่สนใจที่มันยั่วยุ แสดงว่ามันลองใจดูมันรู้ได้ว่าอาตมาเป็นพระผู้เจริญศีลภาวนา ไม่เป็นภัยอันตรายกับสัตว์ใดๆ มันเลยไม่ขบกัดกิน แต่ที่มันตะกุยก้อนหินใส่หน้าอาตมาจนแตกเลือดไหลนั้นสันนิษฐานได้เป็นสองกรณี หนึ่งเป็นเพราะเสือกับอาตมา มีกรรมเก่าพัวพันกันมา 2. อาจเป็นเพราะสันดานของเสือมันดุร้าย ชอบเบ่งถือว่ายิ่งใหญ่ เหนือสัตว์ป่าใดๆ เวลามันลงกินน้ำที่ไหน มันก็จะหันหลังตะกุยดิน ใส่น้ำให้ขุ่น หลังจากมันกินน้ำอิ่มแล้วเพื่อแสดงนิสัยพาลของมัน คือกลั่นแกล้งสัตว์อื่นที่จะลงกินน้ำทีหลัง มันตะกุยหินใส่หน้าอาตมาอาจเป็นเพราะมันโกรธ มันเบ่งใส่ก็ได้ หลวงปู่คำคะนิง สร้างพลังจิตกระทำสมาธิภาวนา โดยการเจริญอานาปานสติเป็นมาตรฐาน คือการเดินลมเข้าออกภาวนาพุทโธนั่นเอง การฝึกจิตต้องฝึกอานาปานสติก่อน อานาปานสติ เป็นกรรมฐานกองใหญ่ และยากที่สุด กรรมฐาน 40 กอง อานาปานสติสำคัญที่สุดฝึกยากที่สุด ถ้าใครได้กรรมฐานอานาปานสติแล้ว กรรมฐานอื่นๆทำได้ง่าย หากใครไม่ได้อานาปานสติเสียอย่างเดียว กรรมฐานอื่นๆก็ไม่มีความหมาย ถ้าใครมาบอกว่าเขาไม่ได้อานาปานสติ แต่เขาได้กรรมฐานกองอื่นๆอีก 39 กอง อันนี้อย่าไปเชื่อ เพราะเชื่อไม่ได้ เราจะเล่นกสิณ 10 อสุภะ 10 อนุสติ 10 และอาหาเรปฏิกูลสัญญา จตุทัศวัตฐาน หรืออะไรก็ตาม ถ้าไม่ใช้อานาปานสติควบคู่ไปด้วยแล้ว ไม่มีทางจะได้ผล เพราะอานาปานสติ เป็นกรรมฐานขั้นพื้นฐานใหญ่ที่สุด เป็นตัวนำของกรรมฐานทั้งหมด หลวงปู่คำคะนิงกล่าว ดังนั้นท่านจึงเจริญภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออก หรืออานาปานสติเป็นสุขวิหารธรรมอยู่เสมอ สำหรับตอนนี้ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้ กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ